ได้ไม่ได้หมดได้หมดได้
ตอนนี้นะครับวันนี้เราเริ่มตั้งแต่ 4:30นะครับจากฝั่งดอนสักซึ่งมีรถตกค้างอยู่เยอะมากนะครับเราเริ่มเลยแล้วตอนนี้เราพยายามจะเสริมให้ได้ ทุกเวลานะครับที่ทำได้ในเวลาปกติเหมือนเดิมแล้วก็พยายามเสริมเข้าไปทุกครึ่งชั่วโมงนะครับขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยขณะที่ให้สัมภาษณ์อยู่เราก็มีฝนตกอยู่ที่ฝั่งสมุยนะครับจะเห็นว่าสภาพการ รอคอยของผู้ใช้บริการตอนนี้ทั้งบริเวณท่าเรือเราเรียกรถขึ้นมาเต็มหมดแล้วและทั้งบริเวณด้านนอกเนี่ยตอนนี้ขณะนี้รถกำลังเข้าคิวอยู่พนักงานของเราเนี่ยกำลังจัดการและระบายรถให้ท่าน พยายามทำให้ท่านได้เดินทางให้ได้ภายในวันนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
สภาพคลื่นข้างนอกเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ยังมีพอมีคลื่นอยู่นะครับแต่ว่าการเดินรถของเราตอนนี้ยังทำได้เรามีการประชุมกับทุกหน่วยงานทุกฝ่ายนะครับในขณะนี้แล้วก็ ดูในความปลอดภัยเป็นหลักนะครับและเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้บริการทุกท่านเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ ถ้าเดินเรือไม่ได้เราหยุดนะครับถ้าเดินเรือได้เราจะให้บริการตามปกติต่อไปครับ